อยากจะ เอาเคสตัวอย่างที่ผมพลาด ด้วยความงกมาให้ดู เทปโฟมกาวสองหน้า ที่ ตรงไหนว่าคือความกาว อ่ะเนี่ย ไม่ว่าจะด้านไหน ด้านบนด้านล่าง ไม่มีความเหนียวเลย นี่ไปซื้ออย่างนี้มา ก็คือ เพื่อนๆนะถ้าซื้อก็จะต้องการใช้กาวสองหน้าจริงๆนะที่แบบว่า เอามาใช้ติดจริงจังหน่อยอ่ะเพื่อนๆอย่าไปซื้อนะพวกร้านที่แบบราคาถูกๆนั่นน่ะเนี่ยดูดิเนี่ยก็ลอกมาให้เห็นนะแกะชัดๆเลยเนี่ย มันไม่ได้มีความเหนียวเลยซื้อร้านเครื่องเขียนละกัน หรือร้านที่แบบว่า สะดวกซื้อที่มันมี เป็นแบรนด์หน่อยเนาะอย่าเห็นแก่ของถูกแล้วไปซื้อมาไม่งั้นจะ แบบนี้นะจ๊ะสุดท้ายก็ เป็นขยะทั้งแพ็คเลย กาวสองหน้าแบบ